สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนคงสงสัยมานานนะคะ ว่าทำไมเมืองอย่างเยรูซาเล็มเนี่ยถึงกลายเป็นศูนย์กลางความขัดแย้ง ที่มันดูซับซ้อนแล้วก็ยืดเยื้อมาตลอดเลย เราได้ข้อมูลดีๆจากช่อง Point of View บน YouTube มาช่วยปูพื้นเรื่องประวัติศาสตร์และความสำคัญของเมืองนี้ด้วยค่ะ
ครับผม
คือมันไม่ใช่แค่เมืองเมืองหนึ่งแต่เป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนาหลักเลย ทั้งยูดาห์คริสต์แล้วก็อิสลาม
ใช่ครับ
แถมสถานะทางการเมืองปัจจุบันก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น
ครับ คือความซับซ้อนที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดนะครับ แต่มันหยั่งรากลึกมาเป็นพันๆปีเลย มีทั้งเรื่องความเชื่อ การเมือง การอ้างสิทธิ์ในดินแดน มันแบบว่าทับซ้อนกันไปหมด แยกกันแทบไม่ออกเลยครับ
งั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยไหมคะ ว่าความผูกพันที่มันเหนียวแน่นขนาดนี้มันเริ่มมายังไง เอาศาสนายูดาห์ก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ครับ ถ้าตามความเชื่อของชาวยิวเนี่ย พวกเขาถือว่าเป็นลูกหลานอับราฮัม ที่ได้รับพันธสัญญาว่าจะได้อยู่ในดินแดนคานาอัน ซึ่งก็คือแถวๆนี้นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
แล้วต่อมากษัตริย์เดวิดก็มาสถาปนาให้เป็นเมืองหลวง และกษัตริย์โซโลมอนลูกชายท่าน ก็สร้างวิหารแรกขึ้นที่นี่
วิหารแรกที่สำคัญมาก
ใช่ครับ แม้ว่าหลังจากนั้นจะโดนรุกรานต้องอพยพพลัดถิ่นไป แต่เยรูซาเล็มก็ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ ที่พวกเขาก็ยังโหยหาอยากจะกลับมาตลอดเวลา
พอมาถึงศาสนาคริสต์ก็น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้พระเยซูจะไม่ได้ประสูติที่เยรูซาเล็ม แต่เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตท่าน อย่างการตรึงกางเขน การฟื้นคืนพระชน กลับเกิดขึ้นที่นี่ หรือไม่ก็ใกล้ๆนี้เลย
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญมาก มันเลยทำให้เมืองนี้กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาก ๆสำหรับชาวคริสต์ด้วยเลย มีโบสถ์แห่งสุสานศักดิ์สิทธิ์หรือ Church of the Holy Sepulchre เป็นหมุดหมายสำคัญ
อืม ค่ะ
มันเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางความเชื่อ ไม่ใช่แค่สถานะเมืองหลวงแบบในศาสนายูดาห์
เข้าใจค่ะ แล้วสำหรับศาสนาอิสลามล่ะคะ เมืองนี้มีความสำคัญยังไงบ้าง
ในอิสลามนะครับ เยรูซาเล็มหรือที่เรียกว่าไบตุลมักดิสนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ เหมือนกันครับ
ค่ะ
เพราะเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ท่านศาสดามูฮัมหมัด เดินทางขึ้นสวรรค์ในค่ำคืนอิสรออและมิรอจอันนี้เรื่องใหญ่มาก แล้วก็ยังเคยเป็นกิบลัดแรกด้วย คือทิศที่ชาวมุสลิมหันหน้าไปละหมาด ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นนครเมกกะในภายหลัง
อ๋อ เคยเป็นทิศละหมาดแรก
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมีมัสยิดอัลอักซอ ซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญอันดับ 3 ของโลกอิสลาม ตั้งอยู่ที่นี้ด้วย
โห ฟังดูแล้วแต่ละศาสนาก็มีเหตุผลมีความผูกพันที่หนักแน่นกับเมืองนี้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ และประเด็นที่ทำให้มันซับซ้อนแบบสุด ๆ เลยนะ คือการที่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนาเนี่ย มันดันมาอยู่ทับซ้อนกันในเชิงกายภาพ
อืม ตรงนี้เอง
โดยเฉพาะบริเวณที่ชาวยิวเรียกว่า Temple Mount หรือที่ชาวมุสลิมเรียกว่า Haram al-Sharif
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยตามความเชื่ออยู่เคยเป็นที่ตั้งของวิหารโซโลมอนในอดีต แต่ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของมัสยิดอัลลักซอและโดมแห่งศิลา คือมันเป็นการอยู่ร่วมกันทางกายภาพที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบ่งแยกกันชัดเจน นี่แหละครับ หัวใจความขัดแย้งที่มันแก้ยากมาก
เข้าใจเลยค่ะ แค่เรื่องศาสนาก็ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว แล้วในประวัติศาสตร์ล่ะคะ การปกครองเมืองนี้มันเปลี่ยนมือบ่อยไหมคะ
ๆ โอ้โห เปลี่ยนบ่อยมากครับ ตั้งแต่ยุคโรมัน มาถึงยุคกาลิบอิสลามช่วงแรก ๆ ซึ่งตอนนั้นก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างทางศาสนานะครับ
อืม
แต่เราก็มาเจอช่วงที่ขัดแย้งรุนแรงมากๆ ในยุคสงครามครูเสดที่คริสต์กับมุสลิมรบกันหนักเลยเพื่อแย่งเมืองนี้
ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อย
ครับ ก่อนจะเข้าสู่ยุคมามาลุก แล้วก็จักรวรรดิออตโตมัน ที่ปกครองยาวนานหลายร้อยปีเลย ช่วงนี้จะค่อนข้างสงบหน่อย แล้วก็เปิดให้คนต่างศาสนาเข้ามาแสวงบุญได้
แสดงว่านโยบายของผู้ปกครองแต่ละยุคก็มีผลมาก ๆ กับความสัมพันธ์ของคนในเมือง
แน่นอนครับ มีผลโดยตรงเลย ความอดทนอดกลั้น หรือความเข้มงวดเนี่ยมันส่งผล แต่พออำนาจเปลี่ยนมือทีไร ความตึงเครียดเดิมๆ มันก็มักจะกลับมาปะทุได้อีก
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำมาสู่ความขัดแย้งยุคปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ล่ะคะ มันเกิดขึ้นช่วงไหน
ต้องมองไปที่ศตวรรษที่ 20 เลยครับ พอจักรวรรดิออตโตมันล่มสลายไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษก็เข้ามาปกครองในฐานะ
ค่ะ
British Mandate ช่วงนี้แหละครับ ที่ความตึงเครียดระหว่างขบวนการชาตินิยมอาหรับ กับขบวนการไซออนิสต์คือขบวนการชาตินิยมของชาวยิวที่ต้องการกลับมาตั้งมาตุภูมิในดินแดนบรรพบุรุษเนี่ย มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วพออังกฤษถอนตัวไปนี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เกิดสงครามทันทีเลยครับ ในปี 1948 แผนแบ่งดินแดนของ UN ตอนนั้นก็ล้มเหลว
อ๋อค่ะ
ผลก็คือสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งแรก แล้วเยรูซาเล็มก็ถูกแบ่งเป็นสองส่วน ฝั่งตะวันตกอยู่ใต้อิสราเอล ส่วนฝั่งตะวันออกที่มีเมืองเก่าอยู่ด้วยเนี่ย อยู่ใต้การดูแลของจอร์แดน
แต่การแบ่งแบบนั้นก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมคะ
ไม่นานครับ แค่ราวๆ 19 ปี พอถึงสงคราม 6 วันในปี 1967 อิสราเอลก็ชนะสงคราม แล้วก็ยึดเยรูซาเล็มตะวันออกได้ทั้งหมดเลย
ยึดทั้งหมดเลย
ครับ จากนั้นก็ผนวกรวมเมืองเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ประกาศให้เป็นเมืองหลวงที่แบ่งแยกไม่ได้ของอิสราเอล
แต่ประชาคมโลกส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ไม่ยอมรับการผนวกดินแดนครั้งนั้น แล้วก็ไม่ยอมรับสถานะเมืองหลวงตามที่อิสราเอลประกาศ
นั่นก็หมายความว่าจนถึงปัจจุบันนี้สถานะของเยรูซาเล็มก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักอยู่
ถูกต้องครับ ความขัดแย้งมันยังดำเนินอยู่ตลอด ทั้งเรื่องการควบคุมพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ การขยายถิ่นฐานของอิสราเอลในฝั่งตะวันออก หรือสถานะสุดท้ายของเมืองในอนาคต ทั้งหมดเนี้ยยังเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ยังหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้เลยครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วคำถามเดิมก็วนกลับมาในหัวค่ะว่าทำไมต้องเป็นเยรูซาเล็ม มันคงไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่ศาสนาแน่นอนครับ มันการเป็นการผสมปนเปกันของทั้งการเมือง การอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์ ว่าใครมาก่อน ใครมีสิทธิ์ในดินแดนนี้มากกว่ากัน แต่มีอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ เรื่องภูมิรัฐศาสตร์
ภูมิรัฐศาสตร์
ครับ คือที่ตั้งของเยรูซาเล็มเนี่ยมันอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยครับ เป็นจุดตัดของอารยธรรมโบราณ ทั้งอียิปต์เมโสโปเตเมีย แล้วก็เป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อ๋อ ทำเลที่ตั้ง
ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนจุดปะทะ แล้วก็เป็นจุดแลกเปลี่ยนทางความคิด วัฒนธรรม และศาสนาไปโดยปริยาย ทำเลที่ตั้งแบบนี้แหละครับ ที่มันเหมือนดึงดูดแล้วก็ขยายความสำคัญของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่นี่ ให้มันส่งผลกระทบกว้างไกลออกไป
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือความซับซ้อนที่เกิดจากการทับถมกันจริง ๆ ทั้งความเชื่อ ประวัติศาสตร์ การเมือง แล้วก็มาอยู่บนพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่มันสำคัญมากๆ แบบนี้
ใช่เลยครับ มันซับซ้อนมาก ๆ และสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ ในเมื่อประวัติศาสตร์มันแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นได้ทั้งจุดขัดแย้งที่รุนแรง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นจุดหลอมรวมทางวัฒนธรรมได้ด้วย
ค่ะ
คำถามคือแล้วอะไรล่ะครับ ที่จะเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะทำให้เมืองนี้สามารถก้าวข้ามจากการเป็นแค่สมรภูมิของการแย่งชิง ไปสู่การเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ยังรอคำตอบอยู่ครับ